ไอ้ตรงเนี้ยเป็นส่วนที่ครูเพิ่มเติมมา ตรงเนี้ยลูกหนูจะจำหรือไม่จำก็ได้ แต่มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ครูจะเสริมให้ในวันนี้ โดยปกติครูมักจะพูดว่านักเรียนขาในการหาลำดับไม่ว่าจะเป็นลำดับเลขคณิตหรือลำดับเลขาคณิต ให้นักเรียนน่ะต้องรู้ตัวที่หนึ่งก่อน รู้ตัวที่หนึ่ง รู้ผลต่างร่วม หาได้ทุกตัวเลย สูตร กรอบสีเขียวเนี้ยเป็นสูตรที่ไม่เชิงสูตร มันมาจากความเข้าใจและการสังเกตนะคะว่านักเรียนคะต่อไปนี้ ปกติ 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 ถ้าหนูใช้สูตร ถ้าหนูหา เอ สิบห้า ถ้าหนูสตาร์ทที่ เอ หนึ่ง หนูก็จะต้องบวกเท่าไหร่ลูก สิบสี่ ดี สิบสี่ ดี สิบสี่ มาจากไหนคะ ก็ n คือ สิบห้า ลบหนึ่ง ก็เหลือ สิบสี่ แต่ถ้าครูบอกว่าแล้วถ้าไม่ต้องการรู้ เอ หนึ่ง ล่ะ ถ้าเราไม่รู้ เอ หนึ่ง โจทย์อยู่ดีๆบอกมาเลยค่ะว่าให้ เอ สิบ มาว่าสมมติว่า เอ สิบ มีค่าเท่ากับ สิบ โอเคไหม ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปมัวหาสตาร์ทที่ เอ หนึ่ง วันนี้เราจะมาใช้สูตรนี้กัน นะคะ ต่อมา อันนี้ก็สูตรลำดับเลขาคณิตเช่นเดียวกัน ถ้าโดยปกติในตัวแรก ถ้าต้องการหาที่เป็นหา เอ สิบห้า นะคะ ที่เป็นลำดับเลขาคณิต หนูก็จะได้ เอ หนึ่ง คูณ R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง n ของเราข้อนี้คือ สิบห้า ลบหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ สิบสี่ อันนี้คือการใช้สูตรปกติสตาร์ทที่ เอ หนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไม่ให้ เอ หนึ่ง มา ให้ เอ สิบ มา มันคือ เอ สิบ คูณ R ยกกำลังห้า อ้าว ครูจดกันเลย จดข้อนี้ลูก ข้อนี้อาจจะเคยทำละ จำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ อ่ะ เริ่มจากโจทย์ข้อนี้ลูก ข้อนี้เป็นข้อสอบ โอเน็ต ปีห้าหนึ่ง เขาบอกจงหาพจน์ที่ จงหาพจน์ที่สามสิบเอ็ด ของลำดับเลขาคณิต ลำดับเลขาคณิตนักเรียนคะ ทบทวนนิดนึง สูตรลำดับเลขาคณิตสูตรว่า ลำดับเลขคณิตสูตรว่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง d อันนี้คือสูตรเบสิกพื้นฐานที่เราต้องจำให้ได้ ถ้าจำไม่ได้ทำไง ต้องทำจนจำโจทย์ได้ โอเคไหมคะ อ่ะ เขาต้องการตัวที่ สามสิบเอ็ด ต้องการตัวที่สามสิบเอ็ด ทำไงคะ ข้อนี้รู้ เอ หนึ่ง มานักเรียนค่ะ อย่าทนไปใช้ ใช้สูตรที่เราเรียนมาเมื่อกี้นะ เมื่อข้อนี้มันให้ เอ หนึ่ง มาแล้วลูก เอ หนึ่ง ของข้อนี้คืออะไร ลบหนึ่งส่วนยี่สิบ โอเคไหมคะ D ข้อนี้คืออะไรคะ D หาได้จากลบหนึ่งส่วนสามสิบ ลบกับลบหนึ่งส่วนยี่สิบ มันก็คือลบหนึ่งส่วนสามสิบบวกหนึ่งส่วนยี่สิบ มันก็คือเท่าไหร่เนี่ย ลบสองบวกสามส่วนหกสิบ เพราะนั้น D ข้อนี้คือหนึ่งส่วนหกสิบ รู้ A รู้ D อยากรู้ตัวที่สามสิบเอ็ด ก็ใช้สูตรปกติ นะคะ อ่ะ สูตรปกติของเรา เอ หนึ่ง ของเราคือลบหนึ่งส่วนยี่สิบ บวกกับ n คือสามสิบเอ็ดลบหนึ่ง d ของเราคือหนึ่งส่วนหกสิบ บวกลบคูณหาร กันออกมาได้เท่าไหร่เนี่ย ลบหนึ่งส่วนยี่สิบบวกกับเท่าไหร่เนี่ยสามสิบส่วนหกสิบ ทันนะ อ่ะทำต่อเอาส่วนให้เท่ากันกลายเป็นหกสิบตรงนี้ก็คือลบสามบวกสามสิบกลายเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบ เอาสามหารได้เก้าส่วนยี่สิบ ทันไหมคะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก ตอบเท่านี้ค่ะ ข้อนี้คือคำตอบ ยากไหม